บทที่หกสิบห้า อิสิปตนมฤคทายวัน การเดินทางผ่านแคว้นนี้ของพระพุทธเจ้า จึงพบว่าบางเมืองแทบไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลย บางเมืองเหลือแต่คนแก่ แต่พระองค์ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะเป้าหมายปลายทางของพระองค์คือ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นป่าอันเป็นที่อยู่ของเหล่าฤาษีซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของแคว้นนี้อีกที เขาอธิบาย ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี้อยู่ตรงไหนครับ มีสัญลักษณ์อะไรเป็นที่สังเกตไหมครับ ผมถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นทันที เนื่องจากในสมัยนั้น แคว้นที่ใหญ่ที่สุดคือแคว้นทวารกะ นั้นเปรียบเสมือนเป็นศูนย์กลาง และถือว่าเป็นเมืองหลวงของภูมิภาคทั้งหมด ดังนั้นเวลาจะเรียกพื้นที่อื่นๆ เขาจึงใช้อาณาจักรทวารกะนี้เป็นจุดศูนย์กลาง และเรียกเมืองอื่นหรือแคว้นอื่นตามทิศที่นับจากอาณาจักรนี้ ดังนั้นสถานที่ตั้งของป่า อิสิปตนมฤคทายวันนี้ จะอยู่ทางทิศเหนือหรือทิศอุดรของแคว้นทวารกะ ปัจจุบันที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเขาสวนกวาง ก่อนถึงจังหวัดอุดรธานีราว เจ็ดสิบ กิโลเมตร แสดงว่าชื่อจังหวัดอุดรนี้ก็มาจากการกำหนดทิศทางของแคว้นใหญ่นี้ใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่ มันก็เหมือนกับเวลานี้กรุงเทพของเธอเป็นศูนย์กลาง เธอจึงเรียกเชียงใหม่ว่าเป็นเมืองเหนือ ซึ่งอุดรแปลว่าทิศเหนือ เขาตอบ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ท่านสามารถระบุตำแหน่งของป่า อิสิปตนมฤคทายวันแบบชัดๆเลยได้ไหมครับ ผมพูด ได้สิ ในสมัยนั้น เมืองนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือ มีลักษณะเป็นชุมชน แต่ไม่ได้มีสถานะเป็นเมืองหรือมีเจ้าเมือง ลักษณะคล้ายกับเกาะเมืองของท่านพาวรี ที่มีสภาพเป็นกึ่งชุมชนกึ่งป่า เหมือนกับเป็นเขตอภัยทาน หากใครได้เดินทางเข้าไปในเมืองนี้ จะรู้สึกแปลกๆ เพราะเต็มไปด้วยต้นไม้พืชพันธุ์สมุนไพร รวมถึงสัตว์ป่าน้อยใหญ่ โดยเฉพาะกวาง ที่นี่จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่า สารังคนาถหรือสารนาถ ซึ่งหมายถึงดินแดนที่ผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกับกวาง ที่สำคัญที่นี่เป็นที่ชุมชนของเหล่าฤาษีที่มีชื่อเสียงในด้านวิทยาการต่างๆ โดยเฉพาะด้านการเข้าถึงสัจธรรม หรือการหลุดพ้น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงมุ่งหน้ามาที่นี่ หากจะให้ระบุตำแหน่งของสถานที่แห่งนี้ แบบเฉพาะเจาะจงคือ ปัจจุบันเรียกว่าโบราณสถานดงเมืองแอม ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น เขาตอบ แล้วที่นั่นมีอะไรเป็นจุดสังเกตไหมครับ ผมถาม หากเธอไปที่นั่นจะเห็นซากของเมืองโบราณประกอบด้วยคูเมือง ที่ยึดเอาลำน้ำธรรมชาติเป็นเขตแดน มีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านละประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ตรงกลางมีเกาะเล็กๆ มีคูน้ำล้อมรอบอีกชั้น ภายในเมืองมีลักษณะเป็นชุมชนที่อยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ คือมีลักษณะเป็นบ้านเรือนที่มีสัตว์ป่าโดยเฉพาะกวาง ภายในเกาะชั้นในมีซากเจดีย์เก่าที่พญาอโศก และพระพุทธเจ้าเดินทางไปทำเอาไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ที่นี่คือสถานที่ที่พระองค์แสดงปฐมเทศนาให้กับพราหมณ์ทั้งห้าคน จนได้ดวงตาเห็นธรรม และเกิดเป็นคณะสงฆ์กลุ่มแรกในพุทธศาสนา เขาอธิบาย โอ้ ว้าว เรื่องนี้มีใครรู้บ้างครับ ว่าที่นี่คือหนึ่งในสังเวณียสถานนะครับ ผมถาม ไม่มีใครรู้หรอก แม้กระทั่งพระที่ประจำอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนั้น ก็ยังไม่รู้เลย ปัจจุบันที่นั่นมีเพียงพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเล็กๆ ที่ใช้เก็บรักษาวัตถุโบราณ ที่ขุดได้จากละแวกนั้น แต่ไม่มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้สักบรรทัดเดียว เขาตอบ ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะออกเดินทาง เพื่อไปเรียนรู้สัจธรรมกับเหล่าฤาษี ท่านใช้เวลาอยู่ที่นี่ถึงหกปี เรียนรู้จนครบทุกวิชา เรียนจนครูไม่มีอะไรจะสอน แต่พระองค์ก็ยังไม่พึงพอใจ ยังมีคำถามมากมายที่เหล่าครูบาอาจารย์ไม่สามารถตอบได้ แต่กลับบอกว่าให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็รู้เอง พระองค์จึงคิดว่าที่นั่นไม่ใช่คำตอบแล้ว เพราะหากอาจารย์เหล่านั้นรู้ว่าสุดท้ายมันเป็นอย่างไร ก็ต้องรู้สิว่า จะไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นเมื่อไหร่ และยังขาดอะไร หรือยังต้องใช้ความสามารถอีกขนาดไหน ท่านโพเชอธิบาย หมายความว่าอย่างไรครับ การเรียนรู้ก็ต้องเรียนไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรอครับ ผมถามแทรก ตอนนั้นเจ้าชายสิทธัตถะแค่สงสัยว่า เป้าหมายแห่งการเรียนหรือการวิธีที่ใช้ปฏิบัตินั้น สามารถทำให้ไปถึงจุดหมายได้อย่างไร ต้องทำอีกเท่าไหร่ถึงจะสำเร็จ คำว่าสำเร็จนั้นมีสภาวะอย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือ เขาต้องการรู้ว่า ตอนนี้เขาเรียนถึงตรงไหนแล้ว เปรียบเสมือนว่าเธอกำลังลงเรียนวิชาอะไรสักอย่างในมหาวิทยาลัย เธอย่อมต้องการรู้ว่าสิ่งที่เรียนนั้นจะไปถึงจุดที่เป็นปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกได้เมื่อไหร่อย่างไร สิ่งที่เรียนตรงกับความต้องการหรือไม่ ผลสำเร็จเมื่อจบปริญญาเอกแล้วจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหน และที่สำคัญคือ ตอนนี้เขากำลังเรียนอยู่ชั้นอะไร และต้องการเรียนอีกเท่าไหร่ อ้าว แล้วครูบาอาจารย์ไม่ได้บอกเหรอครับ ผมถาม มีเป็นหลักสูตรอยู่ว่าจะต้องผ่านการฝึกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าทำได้ครบตามนั้นแล้ว พระองค์ก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในตนเอง พระองค์จึงตั้งคำถาม แต่คำตอบที่ได้คือทำไปเรื่อยๆแล้วจะรู้เอง เขาตอบ แล้วพระองค์ทำอย่างไรต่อครับ ผมถาม พระองค์จึงออกเดินทางเพื่อไปศึกษาด้วยตนเอง โดยนำหลักการทั้งหมดที่ร่ำเรียนไปพิสูจน์ทดลองอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะกระบวนการบำเพ็ญทุกกริยา ที่พระองค์ตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะต้องทำให้ถึงที่สุด เวลานั้นเหล่าพราหมณ์ที่เคยทำนายว่า เจ้าชายสิทธัตถะจะสำเร็จบรรลุสัจธรรม จึงออกติดตามไปด้วย โดยหวังว่าหากพระองค์สำเร็จแล้ว จะได้เอามาสอนพวกตนบ้าง พระองค์จึงออกเดินทางไปทิศตะวันออก ไปจนถึงตำบลหนึ่ง ซึ่งเป็นชายแดนของแคว้นกาสี ต่อกับแคว้นอังคะ ที่นั้นมีแม่น้ำใหญ่ ชื่อว่าแม่น้ำเนรัญชลากั้นอยู่ เจ้าชายสิทธัตถะปักหลักที่ริมฝั่งแม่น้ำนั้น นานเกือบหกเดือน เขาบำเพ็ญทุกกริยา ด้วยการอดอาหาร และดื่มน้ำเพียงเพื่อประทังชีวิต จนร่างกายผายผอม เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก แต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถค้นพบสิ่งใด มีแต่เพียงร่างกายที่ทรุดโทรมไม่มีเรี่ยวแรง พระองค์พิจารณาว่าเวลานี้น่าจะเป็นวาระสุดท้ายแล้ว นี่คือจุดที่พระองค์ต้องเลือก เพราะหากทำเช่นนี้ต่อไป นอกจากพระองค์จะไม่สามารถค้นพบสัจธรรมที่ปรารถนาแล้ว เขาก็อาจจะตายไปโดยไร้ความหมายและเปล่าประโยชน์ เขาจึงตัดสินใจเลิกบำเพ็ญเพียร ด้วยการอดอาหารนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อเหล่าพราหมณ์ที่ติดตามเห็นว่า เจ้าชายสิทธัตถะเลิกล้มความตั้งใจ หันมากินอาหาร พวกเขาจึงหมดความศรัทธา และกลับไปอยู่ที่ป่า อิสิปตนมฤคทายวันตามเดิม ทิ้งให้พระองค์อยู่ตามลำพัง พระองค์จึงตัดสินใจ เปลี่ยนสถานที่ภาวนาใหม่ โดยเข้าไปใกล้กับชุมชนมากขึ้น เพื่อจะได้เดินบิณฑบาตรับอาหาร ดูแลร่างกายได้บ้าง พระองค์เดินเลียบแม่น้ำใหญ่นั้นขึ้นไปอีกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร เข้ามาใกล้กับชุมชนที่ติดแม่น้ำเนรัญชลาแห่งนั้น จุดที่ชุมชนนี้ตั้งอยู่ เป็นจุดที่มีแม่น้ำอีกสายหนึ่งไหลมาบรรจบ แม่น้ำนี้มีชื่อว่า แม่น้ำจำปา ที่นี่จึงมีลักษณะพิเศษคือ มีหาดทรายสีเหลืองนวลขนาดใหญ่ ช่วงหน้าแล้งจะเห็นเป็นสันดอนทรายกลางแม่น้ำปรากฏขึ้น ชุมชนนี้จึงเรียกตัวเองว่า อุรุเวลาเสนานิคม ซึ่งหมายถึงหมู่บ้านที่มีทรายงาม